สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเนื้อตุ๋นกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นเนื้อวัวครับ ผมเลือกใช้เป็นส่วนของเนื้อน่องลายนะครับ นี่เนื้อน่องลายแล้วก็จะมีเป็น3ชั้นครับ เนื้อวัวนี่เราก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความชอบนะครับใครชอบทานส่วนไหนนะ ให้เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้เรายังไม่ต้องหั่นนะครับ เราใช้ทั้งชิ้นใหญ่ๆเลย กระเทียม รากขึ้นช่าย ใบเตย อบเชย อันนี้ผมนำไปปิ้งไฟให้หอมแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเป็นหญ้ามังกรหรือว่าหญ้าหอมนะครับ ซีอิ๊วดำหวาน ซีอิ๊วขาว เม็ดผักชี พริกไทยดำ เกลือ โป๊ยกั๊ก ชวงเจียหรือว่าพริกหอมครับ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำเปล่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ให้เรานำเครื่องหอมมาคั่วให้หอมก่อนเลยนะครับ อบเชย ชวงเจียครับ พริกไทยดำ ลูกผักชี แล้วก็โป๊ยกั๊กครับ เปิดเตาได้เลยนะครับ ใช้ไฟกลางๆพอนะ อันนี้เราก็จะคั่วเพื่อให้เครื่องเทศออกกลิ่นหอมดีเลยนะครับ ใช้ไฟกลางๆพอนะครับ ระวังไหม้นะ เนี่ยครับ พอเครื่องเทศออกกลิ่นหอมดีได้ที่เราก็ปิดเตาได้เลยครับ อันนี้นำขึ้นมาพักรอไว้ก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้ววันนี้ผมก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยครับ กระปุกกรองเครื่องเทศครับ อันนี้ถ้าเกิดใครไม่มีกระปุกตัวนี้จะใส่ลงไปในหม้อโดยตรงเลยก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะใช้เป็นผ้าขาวบางก็ได้เช่นกันนะครับถ้าเกิดมีเป็นกระปุกก็สะดวกหน่อยครับ นี่ก็นำเครื่องเทศที่เราคั่วจนหอมได้ที่แล้วนะครับ ใส่กระปุกไปได้เลย อบเชยก็จะหักสักหน่อยครับ จะได้ใส่กระปุกง่ายๆนะ แล้วก็ เครื่องหอมทั้งหลายครับ โป๊ยกั๊ก เม็ดผักชี ชวงเจียครับ พริกไทยดำ นี่ก็ใส่ลงไปในกระปุกเครื่องเทศได้เลยครับ เราใส่กระปุกเครื่องเทศอย่างเงี้ยครับ ก็จะช่วยให้เวลาที่เราตุ๋นเสร็จแล้วอะเนื้อตุ๋นก็จะตักทานได้ง่ายครับ พวกเครื่องเทศก็จะ อยู่ในกระปุกครับ ไม่ลอยมาทั่วหม้อนะครับ นี่ก็ หญ้ามังกรครับ ใส่ลงไปเลย นี่ใครจะเลือกใส่เฉพาะที่เป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะครับ อย่างที่พวกเม็ดพริกไทยหรือว่า ชวงเจียอะไรพวกนี้ครับ เพราะว่าชิ้นเล็กๆจะลอยไปทั่วหม้ออย่างนี้ครับเวลาตักจะตักทานยากนะครับ ส่วนผสมทั้งหมดนี้ผมชั่งตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ทำตามกันได้เลยครับ ยัดใส่ลงไปได้เลย แล้วก็กระเทียมครับ อันนี้บุบๆไว้สักหน่อยด้วยนะครับ ใส่รวมกันได้เลยครับ ส่วนของรากขึ้นช่ายกับใบเตยนี่เดี๋ยวผมจะไว้ข้างนอกหม้อได้ครับ เพราะว่าชิ้นใหญ่นะ นี่ครับปิดฝาล็อกไว้ให้แน่นเลยครับ กับพร้อมนำไปปรุงแล้วครับ เสร็จแล้ววันนี้ผมก็จะตุ๋นเนื้อตุ๋นของเราด้วยนี่เลยครับหม้อตุ๋นไร้สาย Homemate ครับ หม้อตุ๋นตัวนี้จะไม่จำเป็นจะต้องใช้แก๊สหรือว่าไฟฟ้านะครับในการตุ๋นนะ วิธีการใช้ง่ายๆครับหม้อเขาจะเป็น2ชั้นอย่างนี้ครับมีหม้อชั้นนอกแล้วก็หม้อชั้นในครับ หม้อชั้นนอกเขาจะเป็นฉนวนกันความร้อนครับทำให้สามารถเก็บความร้อนได้นานถึง15ชั่วโมงนะครับตัวหม้อก็จะมาพร้อมกับหูหิ้วด้วยนะครับนี่ก็สะดวกมากๆครับเวลาที่เราจะนำอาหารไปปิกนิกหรือว่าจะนำไปทำบุญที่วัดนี้ก็สะดวกครับได้ทั้งอาหารที่ร้อนแล้วก็หิ้วไปได้สะดวกมากครับส่วนตัวหม้อชั้นในครับอันนี้เวลาเราทำอาหารเราก็จะต้มในหม้อนี่ครับใช้ได้เหมือนหม้อปกติทั่วไปเลยครับแต่ว่าจะมีพิเศษกว่านั้นก็คือก้นหม้อเขาจะเป็น เหมือนเป็นแผ่นเก็บความร้อนครับจะช่วยทำให้สามารถเก็บความร้อนได้นานมากยิ่งขึ้นครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด5ลิตรนะครับก็ใหญ่พอเหมาะสำหรับทำทานในครอบครัวหลายๆคนได้เลยครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งครับที่ผมเคยใช้นะตัวนั้นก็จะเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ครับคือตัวก้นหม้อเขาจะไม่ได้มีเสริมเหล็กหนาขึ้นมาครับตัวนั้นก็สามารถเก็บความร้อนแล้วก็ตุ๋นได้นานเหมือนกันครับแต่ตัวนี้เขาก็พัฒนาขึ้นมาครับเสริมตัวก้นหม้อขึ้นมาทำให้มันเก็บความร้อนได้นานมากยิ่งขึ้นครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นก็หม้อชั้นในเนี่ยครับเติมน้ำลงไปได้เลยนะ เสร็จแล้วก็เปิดเตาได้เลยครับ อันนี้ให้เราต้มน้ำให้เดือดก่อนเลยนะครับ พอน้ำเดือดได้ที่ดีแล้วนะครับนี่เลย ก็ให้เรา นำเครื่องเราใส่ลงไปได้เลยครับเครื่องเทศที่เราใส่กระปุกไว้นะ ใส่ลงไปได้เลยครับ อย่างที่บอกนะครับใครไม่มีกระปุกใส่เครื่องเทศก็ใช้เป็นผ้าขาวบางห่อหรือว่าจะใส่ลงไปในหม้อตรงๆเลยก็ได้เช่นกันครับ แล้วก็ตามด้วย เนื้อส่วน3ชั้นครับอันนี้เราจะต้มทั้งแผ่นอย่างนี้เลยนะครับเราจะไม่ได้หั่นก่อนนะ แล้วก็เนื้อน่องลายครับ เติมน้ำอีกหน่อยครับ ตามด้วย รากขึ้นช่ายครับใบเตยซีอิ๊วขาว เกลือ น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วดำหวาน ซีอิ๊วดำหวานนี่ก็จะมาช่วยเพิ่มสีสันให้กับเนื้อตุ๋นของเรานะครับ นี่แล้วแต่ความชอบนะครับปริมาณใครชอบสีเข้มๆก็ใส่เยอะหน่อยก็ได้ครับ ล้างกวาดให้หมดถ้วยเลย เสร็จแล้วก็ต้มจนกระทั่งน้ำกลับมาเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ผมกดให้เนื้อจมน้ำลงไปก่อน จัดพื้นที่ดีๆครับเพราะว่านี่เราใส่ต้มทีเดียวเต็มหม้อเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเรารอให้น้ำกลับมาเดือดอีกครั้งก่อนนะครับ ปิดฝาแบบเพเยอๆไว้ก็ได้ครับ เนี่ยครับพอเรารออีกสักแป๊บเดียวครับน้ำก็จะเริ่มกลับมาเดือดอีกครั้งแล้วเพราะว่าตัวก้นหม้อเขาก็จะมีเป็นส่วนของเหล็กที่เสริมขึ้นมาเพื่อช่วยเก็บความร้อนได้นานมากยิ่งขึ้นครับทำให้อุณหภูมินิ่งขึ้นนะครับแล้วก็น้ำเดือดได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับ พอน้ำเริ่มกลับมาเดือดเนี่ยครับโหกลิ่นของเครื่องเทศนี่หอมฟุ้งตลบอบอวนเลยครับ กลิ่นหอมดีมาก พอน้ำเดือดแล้วผมก็ลดไฟลงก่อนนะครับ ผมใช้เป็นไฟกลางค่อยไม่อ่อนหรือไฟอ่อนได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราต้มเต็มหม้อเนี่ยครับก็พยายามกดให้ จมลงไปทั้งหมดด้วยนะครับให้เนื้อจมน้ำลงไปทั้งหมดเลยนะ จะได้สุกทั่วถึงนะครับเสร็จแล้วพอเริ่มเดือดดีอย่างนี้เราก็ปิดฝาสนิทก็ได้ครับใช้ไฟอ่อนได้เลยนะครับ ต้มเพื่อให้น้ำเดือดไปเรื่อยๆอย่างนี้ก่อนครับสักประมาณ15นาทีเพื่อให้ความร้อนทำให้เนื้อสัตว์สุกดีก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้มเนื้อมาได้ประมาณ 15-20 นาทีครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย กลิ่นหอมดีมากๆเลยครับ เสร็จแล้วให้เราลองชิมรสชาติดูก่อนเลยนะครับขั้นตอนนี้ รสชาติดีเลยครับกลมกล่อมแล้วก็กลิ่นหอมดีมากครับอันนี้ก็ให้เรากดเนื้อให้จมน้ำให้ดีเลยครับแล้วก็ ปิดฝาเปิดไฟแรงขึ้นมาเลยนะครับ นี่ยังปิดไม่ต้องแน่นก่อน เราเปิดไฟแรงขึ้นมาเพื่อให้ตัวหม้อเก็บความร้อนให้มากที่สุดครับแล้วก็น้ำเดือดจัดได้ที่นะครับ การที่เราใช้หม้อตุ๋นไร้สายของ Homemate นะครับก็จะช่วยให้เราประหยัดแก๊สได้มากครับเพราะว่าอย่างเมนูเนื้อตุ๋นอย่างเงี้ยจะต้องใช้เวลาตุ๋นนานถึงหลายชั่วโมงครับแต่การเราใช้หม้อตัวนี้เราแค่ต้มแค่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับก็สามารถนำไปตุ๋นใส่หม้อได้เลยนะครับพอน้ำเดือดจัดได้ที่แล้วนะครับปิดเตาได้เลยนะ สังเกตดูนะครับน้ำจะร้อนมาก ปิดเตาแล้วก็ให้เรา ยกตัวหม้อนี้ครับไปใส่ในหม้อชั้นนอกได้เลยนะครับระวังร้อนนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรานำหม้อชั้นในครับมาใส่ลงไปในหม้อชั้นนอกนี้ได้เลยนะครับ นี่เลยสังเกตตัวล็อกด้วยนะครับหมุนให้พอดีกันนะจะได้ลงล็อกครับอย่างเงี้ย สังเกตดูครับเรานำออกมาจากเตาแล้วก็ยังเดือดอยู่ ไม่หยุดเลยครับเราให้เรากดฝาชั้นในลงไปให้แน่นด้วยนะครับ สังเกตเนี่ยความร้อนก็ยังอยู่เสร็จแล้วให้เราปิดฝาได้เลยครับ เท่านี้ตัวหม้อก็จะเก็บรักษาความร้อนไว้ข้างในครับทำให้อาหารเราได้รับความร้อนที่พอเหมาะครับก็จะเหมือนการตุ๋นไปเรื่อยๆครับตัวหม้อนี้ก็สามารถเก็บความร้อนได้นานถึง15ชั่วโมงเลยนะครับระยะเวลาการตุ๋นนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการให้อาหารที่เราตุ๋นเปื่อยยุ่ยแค่ไหนครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับใครชอบให้หนึบๆหน่อยจะตุ๋นสัก2หรือ3ชั่วโมงก็ได้ครับ หรือว่าใครชอบให้นุ่มละลายเลยจะตุ๋นข้ามคืนสัก10ชั่วโมงนี้เลยก็ได้เช่นกันครับอันนี้เดี๋ยวผมจะตุ๋นไปเรื่อยๆก่อนนะครับเสร็จแล้วพอครบเวลาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งนึงครับ ตอนนี้ผมก็ตุ๋นเนื้อมาได้ประมาณ 6-8 ชั่วโมงครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่เลยครับ หอมมาก เดี๋ยวเอานำออกมาจากหม้อก่อนเลยนะครับยังร้อนอยู่เลยครับ มาดูเนื้อตุ๋นของเรากันเลยครับ ดูสิ ร้อนไอน้ำขึ้นฉุยเลยครับ กลิ่นก็หอมฟุ้งดีมากเลย นี่เลยครับ นี่ส่วนของ3ชั้นโอ้เปื่อยนุ่มดีเลยครับนี่ สิ น่าทานมาก ดูเนื้อน่องลายกันครับ นี่เลยอันนี้น่องลายครับ น่าทานมากเดี๋ยวนำเนื้อไปหั่นชิมกันดูเลยครับ เนื้อตุ๋นเนี่ยครับเราสามารถตุ๋นให้ได้ที่เสร็จแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้นะครับให้พอดีทานนะเสร็จแล้วนำกลับมาแช่ไว้ในน้ำซุปต่อนะครับจะทำให้ ตัวรสชาติแล้วก็กลิ่นของน้ำซุปซึมเข้าเนื้อมากยิ่งขึ้นครับ สิ นุ่มๆน่าทานมากครับ เสร็จแล้วก็มาลองหั่นชิมกันดูเลยนะครับ นี่เลย เนื้อเปื่อยแบบนุ่มๆเลยครับ นี้สามารถนำไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับหรือว่าใครจะทำเป็นเกาเหลาทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่ก็อร่อยเข้ากันดีเลยครับ วันนี้ก็จะทานเป็นเกาเหลานะครับก็ผักลวกครับถั่วงอกผักบุ้งนี่ตามความชอบเลยครับ เนื้อตุ๋นครับ ขึ้นช่ายครับเพิ่มความหอมครับเล็กน้อยกระเทียมเจียวหอมๆครับพริกไทยป่น แล้วก็น้ำซุปร้อนๆครับ ราดลงไปเลย เท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เกาเหลาเนื้อตุ๋นครับสิ หน้าตาดูน่ารับประทานกลิ่นก็หอมดีมากครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆสักถ้วยนี่นะโหฟินสุดๆเลยครับสำหรับใครที่สนใจหม้อตุ๋นไร้สาย Homemate ครับก็เข้าไปดูในรายละเอียดของคลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับตอนนี้ก็สอบถามแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ